ช่วงทันโรควันนี้ ตอนสาเหตุโรคกระดูกพรุน
สวัสดีค่ะ ทันโรควันนี้จะพาไปรู้จักกับโรคที่มักแฝงตัวอยู่เงียบๆในระยะแรกมักไม่แสดงอาการนั่นก็คือโรคกระดูกพรุนนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทันโรคกันในวันนี้ เราไปฟังความคิดเห็นจากประชาชนกันก่อนค่ะ ว่าพวกเขารู้จักโรคนี้กันดีแค่ไหน
ก็น่าจะการดื่มนมน้อยไป
น่าจะเป็นการไม่ออกกำลังกายครับ
อาจจะเป็นเพราะว่าทำให้อายุมากค่ะ แล้วก็ทำให้กระดูกกระดูกมันเสื่อม
ครับโรคกระดูกพรุนเนี่ยนะครับเป็นโรคที่เกิดจากมวลกระดูกมีปริมาณเนื้อกระดูกลดลงนะครับร่วมกับการที่มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างภายในกระดูกเองนะครับผู้ป่วยโดยทั่วไปโรคกระดูกพรุนเนี่ยจะมีอยู่สองกลุ่มคือโรคกระดูกพรุนที่พบในผู้ป่วยสูงอายุนะครับผู้ป่วยเหล่านี้เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนในร่างกายทำให้มีการสลายกระดูกมากกว่าการสร้างกระดูกนะครับนอกจากนี้ก็ยังพบโรคกระดูกพรุนในผู้ป่วยที่ไม่สูงอายุก็พบได้นะครับแต่ว่าอาจจะเป็นในผู้ป่วยที่มีโรคบางโรคนะครับคนที่สงสัยที่จะมีควรจะตรวจโรคกระดูกพรุนก็อย่างเช่นผู้ป่วยที่หมดประจำเดือนแล้วนะครับหรือใกล้หมดประจำเดือนหรือว่าผู้ป่วยที่ถูกตัดรังไข่นะครับหรือรับประทานยาบางชนิดเช่นยากันชักสารสเตียรอยด์นะครับหรือว่ามีโรคประจำตัวบางชนิดนะครับเช่นโรคตับเรื้อรังโรคไตนะครับหรือว่าโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์หรือว่าโรคไทรอยด์เป็นพิษนะครับนอกจากนี้ถ้าผู้ป่วยมีประวัติว่ามีกระดูกหักง่ายก็สมควรที่จะตรวจเพื่อหาว่ามีภาวะกระดูกพรุนหรือเปล่านะครับ
จากที่คุณหมอได้กล่าวมาดูเหมือนว่าโรคกระดูกพรุนไม่ใช่เรื่องไกลตัวเรากันอีกต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้ามาติดตามกันต่อกับอาการของโรคกระดูกพรุนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ร่วมสนับสนุนโดย ศูนย์กระดูกและข้อ โรงพยาบาลธนบุรี
และคำถามนี้เนี่ยก็มาจากดีเจหัวฟูนะครับพลากุ้งนั่นเองนะครับที่ถามมันเข้ามาว่าทำไมถึงได้เรียกชุดว่ายน้ำสองชิ้นว่าบิกินี่นะครับโอ้โห
บิกินี่นะครับก็คือชุดว่ายน้ำแบบสองชิ้นนะครับที่ออกแบบโดยนักออกแบบชื่อดังชาวฝรั่งเศสนะครับคือหลุยเลอานั่นเองนะครับมีลักษณะเป็นชุดว่ายน้ำน้อยชิ้นนะครับปกปิดร่างกายเพียงส่วนบนและก็ส่วนล่างเท่านั้นนะครับที่ได้ชื่อว่าบิกินี่เนี่ยก็มาจากการทดลองระเบิดนิวเคลียร์ของสหรัฐอเมริกานะครับที่ทิ้งระเบิดปรมาณูลงบนเกาะปะการังบิกินี่นะครับซึ่งเป็นเกาะเล็กๆนะครับในแนวหมู่เกาะมาแซลนะครับซึ่งเป็นที่สนใจในขณะนั้นครับหลุยเลอานะครับจึงเอาชื่อเกาะดังกล่าวเนี่ยมาตั้งเป็นชื่อผลงานออกแบบของเขานะครับว่าบิกินี่นะครับเพื่อหวังว่าจะให้ผลงานเนี่ยเป็นที่น่าสนใจนะครับหลังจากนั้นเนี่ยกระแสตอบรับแล้วก็เสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่อบิกินี่เนี่ยก็มาแรงเลยครับแซงกระทั่งกระแสข่าวการทิ้งระเบิดไปเลยเนี่ยแหละครับ และนั่นนะครับทำให้บิกินี่เนี่ยเป็นแฟชั่นอีกแฟชั่นหนึ่งนะครับที่ได้รับความนิยมมาจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยครับ
ถึงบางอ้อแล้วครับ
ช่วงนี้บางอ้อส่งคุณมัดภูบดินทร์เดินทางบินลัดฟ้าไปถึงประเทศญี่ปุ่น เพื่อไปเป็นลูกสมุนของปีศาจนะครับ กับโอนิมัตสึริ เทศกาลปีศาจที่มีหนึ่งปีครั้งเดียว แถมมีที่เดียวในโลกจะเป็นอย่างไร เราไปถึงบางอ้อช่วงนี้เลยครับ <laughs> อันนี้ปีศาจเหรอคะ <laughs> โอ้โห เทศกาลเขาจะเสียก็เพราะเรานั่นแหละ เทศกาลปีศาจหรือโอนิมัตสึริเป็นประเพณีสำคัญของชาวโตโยฮาชิเมืองนาโงย่าจังหวัดไอจิประเทศญี่ปุ่นเชื่อว่าสืบทอดวัฒนธรรมมาจากบรรพบุรุษเกี่ยวกับการบูชาเทพเจ้าและภูตผีปีศาจในศาสนาชินโตว่ากันว่าความสนุกสนานของงานนี้ใกล้เคียงกับประเพณีสงกรานต์บ้านเราเลยนะครับท่านผู้ชม อาฮ่าเริ่มสนุกแล้วสิครับบางอ้อไม่รอช้าส่งน้องมาร์ทไปเป็นลูกสมุนของปีศาจแดงซึ่งเป็นปีศาจที่ดีขี้เล่นและชอบมอบความสุขให้กับผู้อื่นนะครับ
เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับเทศกาลโอนิมัตสึริที่โทโยฮาชิแห่งนี้ครับ
เทศกาลนี้จัดขึ้นสองวันด้วยกันนะครับวันแรกจะเป็นวันของปีศาจสีเขียวส่วนวันที่สองก็จะเป็นวันของปีศาจสีแดงและเทพเทงงูซึ่งจัดเป็นการแสดงคล้ายๆกับนิทานพื้นบ้านที่กล่าวถึงการปกปักรักษาสถานที่ทำมาหากินตลอดจนความอยู่ดีมีสุขของชาวโตโยฮาชิครับ
ที่เห็นแบกๆอยู่นี่นะครับก็เป็นทอฟฟี่นะครับแล้วก็แป้งนะครับที่เราจะไว้โปรยนะครับ หนักมากครับประมาณ สี่สิบกิโลได้ฮะ
สำหรับคนที่ได้คัดเลือกให้เป็นผู้สวมชุดปีศาจสีแดงที่หนักกว่า สี่สิบ กิโลนั้นก็นับว่าเป็นเกียรติมากเลยนะครับทั้งวันในระหว่างพิธีเขาจะต้องอดข้าวอดน้ำและจะต้องเตรียมเงินทำบุญมากถึง ห้าพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐเทียบเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเพื่อที่จะมาเป็นปีศาจสีแดงโอ้โห แพงใช้ได้เลยทีเดียวนะครับเนี่ยแต่เชื่อไหมล่ะครับคุณผู้ชมว่าผู้ชายโตโยฮาชิหลายคนอยากจะเป็นโอกะอานิหรือปีศาจสีแดงเพราะเขาเชื่อกันว่าถ้าใครได้เป็นแล้วชีวิตก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเอง
พิธีใกล้เริ่มแล้วครับ หลังจากที่ใช้เวลาแต่งตัวนานมากนะฮะ
เอาละครับและแล้วก็ถึงเวลาที่คนทั้งโตโยฮาชิรอคอย
เย้ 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 คุณผู้ชมฮะนี่คือเทศกาลปาแป้งนะครับที่นี่นะครับมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าถ้าวันนี้ใครได้ลูกอมกลับบ้านนะครับ แล้วใครได้โดนแป้งเนี่ยจะทำให้ชีวิตมีความสุขมากๆเลยทีเดียวผมก็ให้ความสุขกับทุกๆคนที่เมืองโทโยฮาชิไปเรียบร้อยแล้วนะฮะแม่เป็นบรรยากาศที่สนุกมากๆเลยทีเดียวนะฮะถ้าเปรียบเทียบกับบ้านเราก็คือคล้ายๆกับสงกรานต์นั่นเองนะครับ
ประเพณีและวัฒนธรรมเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตและการดำเนินชีวิตของท้องถิ่นและสังคมนั้นๆได้อย่างชัดเจนนะครับและนอกเหนือจากนั้นประเพณีวัฒนธรรมยังเป็นตัวเชื่อมให้เกิดมิตรภาพใหม่ๆได้ตลอดเวลาและที่สำคัญที่สุดนะครับความรักความสามัคคีความปรองดองความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันก็เกิดขึ้นจากประเพณีดีๆที่น่ารักน่ารักเหล่านี้แหละครับสำหรับวันนี้หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านคงถึงบางอ้อและพบกันใหม่วันเสาร์หน้าบ่ายโมงครึ่งโมเดิร์นไนน์ทีวีสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย บางอ้อสัปดาห์หน้าขอเชิญชวนท่านผู้ชมเข้าวัดทำบุญในแบบฉบับบางอ้อกับวัดที่ไม่เหมือนใคร แบบนี้ จะแปลกและไม่เหมือนใครอย่างไร ติดตามได้ในบางอ้อ Amazing วัดไทยไม่ไปไม่รู้สัปดาห์หน้าบ่ายโมงครึ่งโมเดิร์นไนน์ทีวี ช่วงไม่มีอะไร ไม่ว่าจะเดินทางตรงทางมองจากทางไหนแต่อยากจะไป
はいはいはい、ありがとうございます。